ให้วันละนิดจิตแจ่มใส เราตั้งโรงทานเล็กๆไว้หน้าบ้าน แล้วก็ชวนตัวเล็กๆมาใส่บาตรกัน เมื่อเราให้ทีละนิดทีละนิดนี่นะทุกวันเนี่ย จนติดเป็นนิสัยแล้วเพราะจิต ผ่องใสแจ่มใสเนี่ย มันก็จะสั่งสมความรู้สึกอยากให้เพิ่มขึ้น หัวใจจะถูกขยายกว้างเราจะให้ได้มากขึ้น อย่างสุขใจนะ ไม่หวงแหนทรัพย์ไม่เสียดายทรัพย์แล้วก็ให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนกระทั่งปลื้มปิติใจและเข้าใจ ว่า ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์สร้างบารมีเนี่ย ท่านเป็นผู้ให้ได้สละทรัพย์ กระทั่งสละอวัยวะ สละชีวิต ปรารถนาเพียงอย่างเดียวคือพระโพธิญาณจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะเข้าใจท่านเลยเมื่อเราได้ให้อย่างท่านอย่างนี้แหละ ซึ่งแต่เดิมกว่าท่านจะให้ใหญ่ๆได้ท่านก็ให้เล็กๆนี้มาก่อน ให้วันละนิดว่าจิตผ่องใส พรุ่งนี้อีกนิดผ่องใสเห็นไหมมันก็สั่งสมบุญทีละนิดทีละนิด ความผ่องใสทีละหยดทีละหยาดก็ ถูกสั่งสมไม่ช้าก็จะเต็มเปี่ยมในดวงใจ ก็ให้ได้มากขึ้น พอให้ที่ประบุญนี้ส่งผลบุญมหาทานบารมี ส่งผลเจาะจงเลยเมื่อให้วัตถุทาน เราก็จะได้วัตถุทาน ให้ไปเท่าไหร่เนี่ย เหมือนต้นกล้าอ่อนๆแห่งการให้ ถูกปลูกขึ้นแล้ว และมันก็จะค่อยๆเจริญเติบโตเมื่อเราหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยคือให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่